ฉากนี้พบกันแล้วครับ กับพระเอกผิวนินทินพระองค์ดำ
อะไรหนึ่งสอง
พระเอกอินคอนเสิร์ตพระเอกบุญเลิศ รักศิลป์ วันนี้ตั้งใจมาทำการแสดง ให้กับคุณพี่เขี้ยวเพชรเจเด็ดน้อย
พี่จักรีค่ะพี่จักรี กี
เขาตั้งใจมาจริงๆนะครับวันนี้
สวัสดีครับท่านผู้ชม
มาด้วยความจริงใจ
ไม่เลิฟไม่มานะเนี่ยผู้นำทางชีวิตผมเป็นเล่นลิเก
มาเล่นคืนนี้ ไอ้ที่แน่นะ ผมมาเพื่อ ถ้าพี่ จะเด็ดน้อย ให้พี่ กำกืน ปืนก่อย ไม่นาน พี่น้อยเลยนะ เมื่อสังเกตหนอเหตุการณ์ เมื่อมา สังเกตดูเหตุการณ์มนุษย์ ทุกด้านเรานี้ ร่างกายต้องพร้อม ยอมพี่ ร่างกายต้องพร้อมใจต้องยอมพี่แล้วอย่า อวดดีดื้อด้าน
แม่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเท่าไหร่ ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณนะครับจากวัดท่าอวนนะฮะตำบลวังแดงอุตรดิตถ์นะครับยี่สิบห้าพวงครับ
ครับ วังโป่ง
วัดวังโป่งอุตรดิตถ์ครับสิบห้าพวงนะครับ
ครับและ
พระควรครับห้าพวง
ครับ
พระมอสครับห้าพวงนะครับและท่านอาจารย์ชาติชายพิสิทธิศาสตร์นะครับ ร่วมด้วยช่วยกันมาสิบห้าพวงครับ
ชีวิตผมมี เอฟ ซี นี่มีแต่พระทั้งนั้นเลย เออ
พอตอนนี้เพลงบุญเลิศนะครับ ช่วยวัดอยู่นะครับตอนนี้
ตอนนี้กำลังแข่งกับเหมือนดาวนะฮะ
จ้าจ้า เข้าวัดอย่างเดียวแล้วทุกวันนี้ไม่สนใจอะไรแล้ว
กลุ่มในวันนี้ ยังมีวันหน้า ขอให้ พี่ข้าสุขี หายป่วยเมื่อใด ก็ให้โชคดีเพราะความหวังมียึดมั่นฮริเก ช่วยกันบ้านไกลไกลฮริเก ช่วยกันบ้านไกลไกล นี่แหละ น้ำใจช่วยกัน
เราจะถือขวดเหล้ายังไงเนี่ย
อ่า
เออ เดี๋ยวขออนุญาตวางเลย
ไปรับพวงมาลัย จากพระเอกบุญเลิศนะครับ ตอนนี้
เดี๋ยวยัง
ตอนนี้หิ้วพวงมาลัยหนักแย่นะครับเมื่อกลางวันก็ไปทาสีให้วัดมา
ยัง
นึกว่าจะส่งขวดเขียวๆมาให้
กินไหมล่ะเนี่ย เบียร์หาอะไรก็ไม่รู้ฟองไม่มีมีแต่น้ำเนี่ย เออเนาะคนเรา ร่างกายสังขารดวงชะตามันไม่แน่นอนสิ่งสำคัญที่สุดอนาคตข้างหน้าสาธุหายเร็วๆเนาะ วันที่สิบเก้าพฤศจิกาเจอกันเด้อพี่เด็ดเด้อ เข้าเรื่องเลยเนาะ
น้องเจ้าขามอบให้กับพระเอกบุญเลิศห้าพวงจ้ะ
นี่หลานหลานหลานอา โอเค จะให้ก็ให้เลยเนอะ มีอีกไหม เดี๋ยวชลบุรีอีกเยอะแยะ รอ ไม่ต่ำกว่าสามพวง ขี้เหล้าเมายาใครจะด่าใครจะว่าไม่สน สิ้นพ่อขาดแม่เหลือพี่ รับราชการขุนลำพองพี่คนโต ส่วนสอนเพชรน่ะน้องชาย วาสนามันดีเป็นถึงแม่ทัพ น้องและพี่มีวาสนาดีมีงานมีการทำเราก็ปล่อยเขา สิ่งสำคัญที่สุดใครจะดูถูกนินทาใครจะว่าฉันกินเหล้าเมายา ฉันไม่สนเพราะฉันถือว่าฉันไม่ได้ขอเงินใครมาซื้อเหล้ากิน เฮ้ยคิดแล้วก็เครียดอยู่บ้านเบื่อ เดี๋ยวออกไปเที่ยวนอกบ้านดีกว่าแต่สิ่งสำคัญแม้ จะขี้เหล้าเมายาเนาะมันก็ห้ามไม่ได้ละความรัก ไอ้ห่าเอ้ยขี้เมาก็จริงแต่ไปแอบรับคนใช้ในบ้านมีชื่อว่าแพรว เขาจะรักเราหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่พยายามจะสั่งสรรค์ความดี ทำให้เมาเนี่ย ให้เขาเข้าใจในความรักเราได้ ไปดีกว่าอยู่ก็เครียดเพื่อเจอแพรววันนี้อาจจะเจอแล้วจะบอกกับแพรวว่าเรารักเขาเลย เอิงเอ้ยไม่รีรอ เอิงเอ้ยมัวรำไร เออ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  ข้า ไอ้พาน
ขอขอบคุณมาลัยน้ำใจออนไลน์ทุกพวงนะฮะ